สวัสดีครับชาว fpsthailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นมีไมค์จากทาง Tt E-Sport มาให้ชมกันฮะเป็นไมค์ที่แยกออกมาขายต่างหากนะครับผมนั่นก็คือนี่ฮะ Chao ECHO นะครับผม Chao ECHO หลายๆคนอาจจะรู้จักเฉาในนามซีรีส์หูฟังนะครับผมเฉาธรรมดาเฉา Signature แต่ตอนนี้เขามีไมค์มาขายเพิ่มเพราะว่าซีรีส์ของเฉานั้นมีเป็นเฉพาะหูฟังนะผมไม่มีไมค์นะครับผม ก็กล่องเล็กๆน่ารักนะผมฟีเจอร์ เด่นๆนะครับผมก็เป็นแจ็คแบบ 3.5 มิลลิเมตรนะผม Gold Plate นะครับผม เขาบอกว่าเป็นไมค์ที่รับเสียงได้ 360 องศาเลยนะครับผม แล้วก็มี Crystal Clear Voice นะครับผมก็คือเสียงจะใสมากถ้าพูดผ่านตัวนี้นะฮะ แล้วก็บอกว่าอันสุดท้ายบอกว่าสายยาว 2.7 เมตรนะครับผมหรือว่า 270 เซนติเมตรนั่นเองแล้วก็มี ตัว manage cable ก็ตัวแบบ หมุนพันของมันนะครับผมอ่ะ มาดูตัวไมค์กันนะครับผมนี่ อันนี้คือที่เขาบอกว่าตัว manage cable นะครับผมนี่จะหน้าตาประมาณนี้นี่นะครับผม ใกล้ๆเลยก็ได้นะฮะสายเป็นสายถักนะครับผมเล็กๆเลยเพราะว่ามีอยู่สัญญาณเส้นเดียวนะครับผม ส่วนแจ็คนะครับผมเป็น 3.5 มิลลิเมตรแบบ Gold Plate นะครับผม ก็เสียบเข้าตรงรูไมค์นะ ไมค์ก็ ถ้าจำไม่ผิดไมค์เป็นสีอะไรนะสีส้มสีชมพูอารมณ์ประมาณนี้แหละอย่าเสียบสีเขียวสีเขียวเป็นรูหูฟังนะครับ โอเคมาดูตัวไมค์กันนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้ Battle Dragon นะครับผม นี่นะครับผมถัดมาข้างใกล้ๆอีกนิดนึงดู Battle Dragon ใหม่นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม on off นะครับผม แล้วก็เป็นนี่ฮะเป็นคลิปเอาไว้หนีบ หนีบกับปกเสื้ออะไรพวกนี้นะครับผม ส่วนข้างบนก็จะเป็นที่สัญญาณรับไมค์นะครับผมสัญญาณรับเสียงนะผม ก็ เน้น two-tone แบบดำทองดูแล้วแบบ luxury ดีนะครับผมก็หรูหรานะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับผม หนีบกันไป ไอ้ไมค์ประมาณนี้ ไมค์ประมาณนี้มันจะ ค่อนข้างดูดเสียงพอสมควรนะครับผมค่อนข้างดูดเสียงพอสมควรนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาลอง test เสียงกันเดี๋ยวพี่แว่นอัดกับไอ้โปรแกรมที่ตัดต่อวิดีโอนี่แหละว่าเสียงเขาตัวนี้จะเป็นยังไงก็เห็นกันจะๆเลยนะผมอัดกับแล็ปท็อป MSI ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ตัดจากตัวนี้โปรแกรม <laughs> โทษทีโอเคงั้นเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับ ฮัลโหล1 2 3อันนี้พี่แว่น test นะอันนี้จ่อห่างจากปากประมาณ ครึ่งคืบนะครับผมอันนี้เสียงมันจะพึบพับหน่อยเพราะว่านี่ฮะพึบพึบตัวพอพานเนี่ยมาเต็มนะครับ พึบพึบพึบเห็นไหมฮะถ้าอันนี้เอาวางไกลๆหน่อยฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3พี่แว่น เปิดไมโครโฟน boost ที่30เดซิเบลนะผมใช้Realtek นะครับผมเป็น sound card onboard นะครับผมก็เสียงก็ประมาณนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเสียงไมค์ของเจ้าเฉา Echo ตัวนี้นะครับผมฟังกันไปแล้ว รู้สึกว่ามันเป็นไมค์ที่ค่อนข้างดูดพอสมควรนะครับผมไมค์ character ประมาณนี้เนาะ ก็เอาวางไว้ไกลปากก็ได้นะครับผมเวลาเล่น TeamSpeak หรือว่า Skype เนี่ยถ้าเอาจ่อใกล้ๆเนี่ยมันจะค่อนข้างดังพอสมควรก็ต้องไปปรับไมค์ให้มันดีๆนะครับผมก็ถือว่าเป็น accessory ที่แบบเป็น additional นะครับผมก็คืออารมณ์แบบซื้อมาเพิ่มเติมนะผมใครใช้หูฟัง เฉาอยู่แล้วอยากได้ไมค์ที่มันเข้าคู่กันเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นแบบ เป็นชุดเซ็ตของมันเนี่ยก็คงต้องหันมามองตัวนี้ไปนะครับผม ราคาตัวนี้พี่แว่นยังไม่ทราบครับผมก็เดี๋ยวถ้าทราบพี่แว่นจะโพสต์ในกระทู้รีวิวของเจ้าตัวนี้ให้เห็นกันทุกคนว่าราคามันเท่าไหร่ไม่น่าจะแพงนะครับดูแล้วมันเป็นแค่ไมค์อย่างเดียวเนาะ โอเคใครที่สนใจเจ้าไมค์เฉา Echo ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำทั่วๆไปนะผมวันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ